สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาหมากฮอสนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ลงแรง ลงแรงจะเป็นสีเขียววันที่ ยี่สิบห้า ศูนย์ เจ็ด หก แปด ถ้าไต่แรงจะเป็นสีแดงนะครับ วันนี้ก็ มาเช่นนี้ก็ต้องตัดข้างออกแล้วก็กินสองขึ้นไปนะครับผม ทางจะได้เปรียบแล้วครับผม เดี๋ยวคู่ต่อสู้ลงมา คู่ต่อสู้ลงมาเราขึ้นซ้ายไปนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นมา เช่นนี้ โอ้โหต้องหยุดคิดสักนิดหนึ่งเอาขึ้นซ้ายไปนะครับ อยู่เงี้ยโอ้โหกินสองนะครับ กินสอง กินสองอันนี้น่าจะเสียเปรียบครับ เราก็ปีกตัวขึ้นฮอตไปเลยครับผม เอาขึ้นมาก็ต้องเส้นหนึ่งตัวนะครับ แต่เราขึ้นฮอตฉลุยนะครับผม ไปนะครับขึ้นฮอต นะครับ เรียบร้อยครับเส้นหนึ่งตัว หนีนะครับผม สถานการณ์ จับกินจับกินนะครับหนีไปอีกรอบครับผม ไม่น่าจะกินได้นะครับ ดักหน้าไม่เป็นไรครับเราเข้าฮอตครับ ขยับมากินตัวล่างอีก ขยันไล่กินเหลือเกินนะครับไปนะครับขึ้นไป ขยับขึ้นมาอีกเราขยับฮอตมาข้างล่าง ให้เขาจับกินไหมจับกินอีก สถานการณ์ยังไม่ได้ต่อเป็นต่อนะครับปิดไว้ก่อน ขึ้นมาจับกินฮอตซะเลยนะครับผม ฮอตจนล่างอ๋อจับกินยาก ขยับมาตั้งหลักใหม่ครับผม ตั้งหลักใหม่ จะต่อสักตัวไม่ได้ครับฮอตก็มาตรึงไว้นะครับ เปลี่ยนแผนใหม่ครับยก ลงมาข้างล่าง อ่า คอยดูว่าจะ ขึ้นมาเหมือนเดิมหรือเปล่า ขึ้นมาอย่างนี้เข้าทางเรานะครับ สูตรนี้ น่าจะใช้ได้นะครับ กินสองไหมกินหนึ่งกินหนึ่งก็ต่อขึ้นไป ดักสายกลาง ดักสายกลาง เรียบร้อยนะครับผม ไปครับพบกับกระดานที่สองต่อ จะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาความเดินก่อนนะครับ ไปครับเดินขึ้นไปออกต่อตัดข้างทันทีครับผู้ต่อสู้ อ๋อไปแล้วขึ้นไปไหมครับ ไปครับขึ้นไป ยกขึ้นไปอีกก้าวหนึ่ง สนับสนุนขวาไปอีก แทรกกินไหมไม่แทรกแล้วขึ้นไปเลย ท่าทางจะต่อนะครับ ต่อมา ไปครับ ยกขึ้นไปสายกลาง ตัวขวาขึ้นไปช่วยหน่อย ไปแล้วครับ แทรกไหม ไม่แทรกเราแทรกเองนะครับถ้าไม่แทรก โอ้ถ้าหนีแล้วก็โดนสองนะครับผม หนีแล้วโดนสองเรียบร้อยครับ ไปครับเราจะไปเข้าฮอตแล้ว คู่ต่อสู้ขอยอมก่อนนะครับ ไว้พบกันกระดานหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ